ขอบคุณค่ะ คุณแม่แอน ขอให้แม่มีความสุขมากๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาป้อนออเดอร์ของคุณแม่แอนนะคะ หนึ่งพัน คะแนนนะคะ อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้ที่เมตตาป้อนผลไม้ให้พี่สร้อยเพชรนะคะ หนึ่งพัน คะแนนนะคะ ตอนนี้ก็จะจัดป้อนให้เลยนะคะ ยี่สิบสี่ ตะกร้าค่ะ เดี๋ยวให้น้องหมวยกับพี่เหมยช่วยกันป้อนให้พี่สร้อยเพชรได้ทานกันนะคะ อ่า เทเลยค่ะนะคะ ผลไม้นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อ่า วันนี้ก็มีแตง มีแตงโม มีกล้วยนะคะ ขอบคุณคุณแม่แอนเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาผลไม้อร่อยๆให้กับพี่สร้อยเพชรนะคะ ในวันนี้ได้ทานผลไม้แล้วนะคะ อ่า ก็ขอให้บุญกุศลที่แม่ได้เข้ามาเมตตาพี่สร้อยเพชรในวันนี้นะคะ จงย้อนหนุนกลับไปนะคะ หาคุณแม่และครอบครัวเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ขอบคุณค่ะก่อน ดังๆ อืม
ลาก่อนเร็ว
โอ้โห ดูทานนะคะ ดูได้ทานแบบ อื้อหือ อร่อยมากเลยนะคะ กองดินก็สูงด้วยนะคะ โอ้ย มีโยนกล้วยทิ้งด้วย อร่อยมากเลยนะคะ กราบขอบพระคุณน้องมากเลยนะ ดูมี มีมองนะคะ มีมอง มีแอบมองด้วยนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่แอนนะคะ วันนี้ที่เมตตาครอบครัวสร้อยเพชรนะคะ ให้ได้ทานผลไม้อร่อยๆนะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมดังใจปรารถนานะคะ วันนี้ป้อนออเดอร์ของคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ สร้อยเพชรก็จะได้ทานผลไม้อิ่มท้องนะคะ โอ้โห อร่อยมากนะคะ พี่สร้อยทำไมต้องมี เหลือบตามามองด้วยนะ มีเหลือบตามองด้วยเด้อนะคะวันนี้ โอ้ อร่อยนะคะ อร่อยมากนะคะ ค่ะ ตอนนี้ตะกร้าแรกก็หมดไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นตะกร้าที่สองเด้อนะคะ โอ้ ทานแบบอร่อยมากนะคะ ดู มีเหลือบตามามองตลอดเลยนะคะ วันนี้ทำไมตาเป็นแปลกๆนะคะ <laughs> พี่จ้อยเป็นอะไรหรือเปล่า อืม <laughs> ดูแววตานะคะ มีเหลือกตามามองด้วยเด้อวันนี้นะ ใครจะแย่งเนาะนะคะ อื ดูสายตา พี่หมวย
อุ้ยทำไมนางตาเหลือกใส่อ่ะ อุ้ยเหมย
พี่สร้อยไม่ไม่แย่งหรอกวันนี้ไม่แย่งหรอกรีบกินเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยตา ตา
โอ้กลัวคนขโมยกินบอกพี่สร้อย น้องหมวยไม่กินหรอกนะคะกินไปเลยนะคะ
ยังไม่ได้หรอก
ยังไม่ได้หรอกนะคะห่วงขนาดนี้นะคะ ตะกร้าที่สองนะคะ โอ้โห นางกินเหมือนระแวงเลยนะคะวันนี้
จะให้ลุงไปเองนะหนู
อร่อยมากนะคะวันนี้แตงโมหวานฉ่ำเลยนะคะ กล้วยก็กำลังสุกนะคะแตงโมมีกล้วยมีแตงนะคะวันนี้ผลไม้อร่อยอร่อยสองตะกร้าให้พี่สร้อยเพชรนะคะได้ทานแบบจุกๆกันไปเลยนะคะตะกร้าแรกผ่านไปนะคะอันนี้จะเป็นตะกร้าที่สองนะคะ นี่นะคะ อืมก็จะเลือกกินแตงนะคะแตงโมก็จะ เป็นแบบเลือกสิ่งแรกเลยที่เลือกก็คืออาจจะเป็นแตงโมนะคะพี่สร้อยชอบกินแตงกินแตงโมมันแก้วอะไรแบบนี้นะคะกล้วยก็จะกินทีหลังนะคะ อร่อยมากเลยนะคะดู ก็ยังกินเร็วเหมือนเดิมนะคะใช้เวลา เร็วมากนะคะ <laughs> ทานแบบเร็วมากเลยนะคะทานไปด้วยมองเราไปด้วยนะคะ <laughs> เรามีคนแย่งบ่พี่สร้อย กินเลยจ้าไม่แย่งจ้านะ
ยิ้มเลย
แพนด้าไปเล่นนะอืม
เลยทุกคน เขาไปที่ตัวเลย
ค่ะเดี๋ยวเด็กๆก็จะมาขอบคุณนะคะ
พ่อเลขอยู่แต่แค่พี่
ค่ะอ่ะ ตอนนี้ก็เด็กๆก็แล้วก็ปุ้ยก็จะมาขอบคุณแม่กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะอ่า ขอบคุณความรักความเมตตาจากแม่ด้วยนะขอให้คุณแม่ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะทำธุรกิจการงานสิ่งใดอยู่ก็ขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ อ่ะขอบ อ่ะขอบคุณค่ะเร็ว เสียงเร็ว เสียงไม่มีนะยังเคี้ยวอยู่เด้อนะพ่อ <laughs> โอ้ยนะคะโอ้ยเคี้ยวอยู่ตุยๆเลย <laughs> ขอบคุณค่ะก่อนเด้อ